สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมา ฝึกใช้คำ ขยายคำนามโนะนะคะ เพราะว่า อยากจะทบทวนตัวเอง เป็นคนจำ โนะไม่ค่อยได้ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน ถ้าไปประโยคไทยก็คือบอกว่า ร่มของฉันอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ง่ายๆ แต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นปุ๊บต้องบอกว่า วาตาชิโนะ คาสะ เดสอะไรประมาณนี้มั้ง คาสะวาตาชิโนะคาสะอะไรอย่างเงี้ย วาตาชิโนะคาสะ อันแรก นาสึโนะ คาเซ ก็คือ นาสึก็คือฤดูร้อน คาเซก็คือ ลม ก็แปลว่า แปลจากข้างหลังข้างหน้าก็คือลมของฤดูร้อน เช่นประโยคเขาบอกว่า นาสึโนะ คาเซงะ คิมาชิตะก็คือ ลมฤดูร้อนมาถึงแล้ว ร้อนมากๆร้อนมากๆอันนี้ จะฤดูอะไรลมฤดูร้อนก็ยังอยู่ อีกอันหนึ่งก็ประมาณว่า แสดงความเป็นเจ้าของแหล่งกำเนิด ก็เช่นคำว่า อานาตะโนะ เฮยะ ก็คือห้องของคุณอานาตะก็คือคุณ เฮยะก็คือห้อง อานาตะโนะเฮยะ ห้องของคุณ รูปประโยคก็จะเป็นว่าอานาตะโนะ เฮยะงะ ฮิโรอิเดสก็คือห้องของคุณกว้างจัง อันนี้ก็เหมือนจะดูง่ายๆเนาะก็ อีกอันนึงก็ นิฮงโนะ คุรุมะ ก็คือนิฮงก็คือญี่ปุ่น คุรุมะก็คือรถ ญี่ปุ่น เช่น วาตาชิวะ นิฮงโนะ คุรุมะโออุนเต็นชิเตอิมัส ฉันขับรถ ญี่ปุ่นอยู่นี้เป็นต้น แบบที่3แสดงจำนวนหรือลำดับ อันนี้งงแฮะ ทักซังโนะ เอกะโอมิมาชิตะก็คือดูภาพยนตร์มาหลายเรื่องเลย อีกอันหนึ่งก็คือ อิชิบังโนะ บิจินกะ คาโนโจเดส แปลได้ไหม อิชิบังโนะ บิจิน กะ คาโนโจเดส อิชิบังโนะบิจินกะคาโนโจเดส ผู้หญิงที่สวยที่สุดคือเธอ โอเคไหมคะ เอาไปฝึกดูเนาะ ลองฝึกดู อิจิบังโนะ บิจิน บิจินก็คือ สวย อิจิบังก็คือที่หนึ่ง คนสวยที่หนึ่ง โอเคไหมคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์